ดราม่าแต้วโดนจวกยับตั้งใจรวมกลุ่มไม่สวมแมสผู้ติดโควิดเกือบหมื่นยังจัดงาน มีงานเข้านางเอกสาวสวยอย่างแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์อีกแล้วครับหลังจากเจ้าตัวนั้นจัดงานเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดให้กับคุณแม่นิดวงทองเตมีรักษ์ คุณแม่ของสาวแต้วภายในครอบครัวแถมปีนี้ยังพิเศษแบบสุดๆพอมีหวานใจหนุ่มอย่างไฮโซไนครับมาร่วมงานฉลองวันเกิดอีกด้วยแต่งานนี้กลับมีดราม่าชามโตจนได้เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งนะครับวิพากษ์วิจารณ์การจัดงานวันเกิดของสาวแต้ว มองว่าแต้วก็ยังไม่วายจัดปาร์ตี้อีกโควิดวันนี้เกือบหมื่นคนต่อวันแล้ว รัฐก็2มาตรฐานจับเจ้าของร้านกินข้าวในร้านตัวเองแต่แบบนี้คือเตือนก็ยังไม่เตือน กักตัวครบ100 ครั้งปลดล็อกเจ้าแม่นาคีทองคำเหรอด้านผู้ใช้งานโซเชียลหลายรายนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ดังกล่าวว่า เหมือนคนเห็นแก่ตัวขึ้น บางเรื่องแต้วโดนหนักไปแต่บางเรื่องก็ทำตัวเอง ลำไยดาราไทยหากินสิทธิพิเศษ แล้วก็มาใจบุญบริจาคเงินต่ออีกทั้งมีชาวเน็ตอีกหลายรายนะครับวิจารณ์ว่าเคสนี้แต้วผิดจริงไม่ควรทำ ถึงแต้วจะเป็นแมวเก้าชีวิตตรวจโควิดกี่ครั้งก็ไม่เจอไม่ได้หมายความว่าจะเพิกเฉยต่อสังคม ยกเลิกการเว้นระยะห่างกัน ประชาชนเหนื่อยกับการป้องกันแทบตายมีแต่ดาราใช้ชีวิตแบบนี้ได้ตลอดเลยและอยากให้มีจิตสำนึกนอกจากนี้โลกโซเชียลนะครับยังแสดงความคิดเห็นอีกว่าในงานวันเกิดของแม่สาวแต้วนั้นไม่มีใครใส่แมสสักคน แถมผู้ที่ร่วมงานวันเกิดส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ซึ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษขนาดนั่งอยู่ในรถ2คนต้องใส่แมสเลย แต่นี่เหมือนการจงใจมีการรวมกลุ่มและเรียกร้องน่าจะแจ้งความเพื่อช่วยกันกดดันให้ใช้มาตรการเดียวกันพร้อมถามกลับว่าแค่รับผิดชอบสังคมมันยากตรงไหนให้ความร่วมมือนิดนึงได้ไหมในช่วงวิกฤตแบบนี้ต้องติดก่อนถึงเข็ดใช่ไหม อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara เราก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ